และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ กับการกินอาหารพื้นที่พื้นเมืองของเขาจริงๆจังๆนะคะ อ่ะเอาใจคนดูซะหน่อยนะคะ เพราะว่าสัญญาเลยว่าคลิปนี้จะไม่มีสปอน จะตะเวนกินให้จริงๆนะ ทุกคนจะได้เห็นถึงความเป็นความพื้นบ้านพื้นเมือง first time เนาะกับการกินน้ำนี้ What is this Karim? เหมือนแบบเป็น just คืออันนี้ค่ะทุกคนมันคือน้ำอันนี้ที่สกัดมา and this milk ไม่ใช่นมทุกคน แต่มันคือ อ๋อแอลมอนด์อันนี้คือแอลมอนด์สกัดนะคะ มาเขาก็เอาสองอย่างเทรวมกันจนได้เป็นอันนี้
นี่ต้องบอกก่อนว่าเขาบอกคนพื้นเมืองที่เยรูซาเล็มทุกคนอ่ะ ชอบที่จะดื่มนี้มากอ่ะคาเรน
ไป
please drink show please
ต้องบอกก่อนนะว่ากลิ่นอะเหมือนแอลกอฮอล์คือแอลกอฮอล์ไม่ใช่เหล้านะ แอลกอฮอล์เช็ดแผล จริงๆ
นี่ก็ช้อปปิ้งไปนะคะแม่ช็อปเหรอคะ ซื้อทองที่อิสราเอลอันนี้ก็กินของแปลกไป
อันเนี้ยจะบอกว่ามันคือแอลกอฮอล์ล้างมืออะแม้แต่ทั้งรสชาติคือมันมีความเปรี้ยว
ฉันรู้แล้วกลิ่นเหมือนอะไรปะกลิ่นเหมือนไอเนี่ยเหมือนเชอร์รี่ที่อยู่บนสเวนเซ่น
smell
เชอร์รี่ดองอ่ะ
รสชาติของเขามีความเปรี้ยว แล้วก็หวานเหมือนของที่เสียแล้ว
เหมือนดม popper อะแต่ฉันไม่เคยดมนะฉันแค่หมายถึงอ่ะ
และนี่คืออย่างแรกที่ลองไปนะคะ ก็คือบอกเลยว่าแบบ
หรือร้อนอะทองมันเยอะเหรอคะ
อาจจะยังไม่ถูกปากถูกลิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลองอย่างอื่นกันดีกว่า ว่าจะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ ออกแซกซ่อนเงื่อนมากนะคะ เราก็ถึงแล้วค่ะ โอ้โห
<laughs>
อยู่ไทยก็แว้นนะคะ มาถึงอิสราเอลก็แว้น You say แว้น You say แว้น
When?
Yes
When?
แว้น look like it
อ๋อ
เออ โอเค โอเค
Thank you.
รวมถั่วตัดเหมือนถั่วตัดบ้านเรา
อืม
อร่อย
เป็นไง แล้วต่างจากบ้านเราไหม
เขาเปรี้ยวอ่ะนิดนึง มันมีแบบสับปะรดมั้ง
เมนู I should to try.
โอเค เอาไงได้กินขนมได้กินคนขาย
เออเดี๋ยวนะลองชิมมั่งแต่งงว่าตัวเองมาอยู่ข้างในนี้ทำไม อืม อันนั้น it's so delicious. It's so good.
Yes, good. I tell you it's good.
ขนมอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือคานาเฟ่นะคะ หน้าตาเหมือนโมจิ
อร่อยมากแม่
อันนี้หรอ
หุยชีสเหรอ
ชีสเป็นชีส
ว้าว ลองชิมกัน
กว่าละ
แปลกมากเลย หวานจนเสียวฟันอะคือไอ้ตรงเหลืองๆอะค่ะ มันกรอบมาก แล้วมันก็มีชีสที่แบบมันควรจะอยู่ในของคาวอะแต่รสชาติหวานเจี๊ยบเลยอะแปลกๆนะ แต่ก็ลงตัวแบบงงๆ Hi
خمس رصاص.
Feel บับบ้านเรานะคะเนี่ย เคบับ นี่เลือกเลยเลือกเลย คนเยอะมากโว้ โอ้โห เครื่องเคียงอะไรน้ำจงน้ำจิ้มเยอะกว่าเกาหลี เอาให้มันงง เอาให้มันงง ชอบตรงที่ว่าเขาเสิร์ฟน้ำเลมอนเนดนะคะ ฉันก็คือตัวจริงเรื่องนี้
And this, let's do it.
อยู่ในร้านหยุดเสิร์ฟอีดอก
So we can share everything.
อีดอกไปล้างมือ
แล้วก็มาอันนี้คือมาแบบกลิ่นหอมมากแล้วก็ร้อนๆเลยค่ะ คือแนนอะค่อนข้างชอบอันนี้มาก เพราะว่ามันกินง่าย มันเป็นแบบเพียวขนมปังเลย แล้วก็ไอ้แดงๆเนี่ยเหมือนแบบ มีแค่ร้านนี้ร้านเดียวที่เจอเนี่ย เพราะปกติมันจะเป็นแบบสีขาวๆเลย นี่เขาอร่อย เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ งงๆ เหมือน บาร์บีคิวอ่ะ โอเค ก็คือเขาให้เอาขนมปังจิ้มกับเครื่องเคียงต่างๆนะคะ แบบนี้ มีทุกร้าน นานานาเห็นไหมล่ะ และอันนี้นะคะก็จะมีความ creamy ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเปรี้ยวๆหน่อย อันนี้คล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรานะคะ อันนี้อร่อยมาก เพราะว่าแครอทเขาค่อนข้างหวานนะคะ ก็ยำข้าวโพดต่างๆนานานี่
บอกหน่อยว่าอะไรบ้าง
ส่วนอันเนี้ยเป็น feel เหมือนแบบเปรี้ยวๆ งงๆ จะมีทุกร้าน
Can you?
อันนี้คือเห็ดทอดนะคะ แล้วก็งงมากคือมีน้ำจิ้มไก่อยู่ด้วย อยู่ในหนึ่ง งงเวอร์ หรือว่าของทอดเขาก็กินน้ำจิ้มไก่เหมือนบ้านเรา มาหั่นก่อน อุ้ยนี่ไงข้างในเห็ด อร่อย เห็ดเขาหวานมากเลยอะเลิศอันนี้เลย
ไอ้เนี้ยมันอร่อย อร่อยแบบเค็มเค็มจนอร่อย
อร่อยมากเผ็ดผัด
เห็ดผัดนะจ๊ะ เหมือนคล้ายๆเปรี้ยวหวานความรู้สึกนะ กลิ่นหอม ผัดเปรี้ยวหวาน มีกลิ่นไหม้นิดๆ อร่อยมาก กลมกล่อมเวอร์ เลิศ ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเขาติดทะเลนะ อาหารทะเลเขาจะสดแล้วก็หวานมาก นิ่มมาก อร่อยอ่ะ คือไม่เหนียวเลย หวานเจี๊ยบ ชิมสิ
หอม
feel คล้ายๆกับคาโบนาร่าทะเลปะ
อืม อร่อยมาก
เหมือนอะไร
อืมร้อน
ถ้าเกิดพี่นายบอกว่ามันร้อนอะ
เหมือนคาโบนาร่าแต่ว่าถ้าบอกว่าร้อนแปลว่ามันร้อนจริง
ใช่ถ้าพี่นายบอกว่ามันร้อนนะแสดงว่ามันร้อนจริงเพราะปกตินางกินร้อนได้ทุกอย่าง
หนักคาโบนาร่าแต่ว่าอร่อยมากกว่าแบบ ไม่เลี่ยนอ่ะน่ากินมากพี่อร่อยมากอันเนี้ย
น่า easy มากอ่ะมาโบ๊ะลงมา โอ
ม้า
ยปลาค่ะปลาทอดปลาย่างปลาอะไรไม่รู้
แต่ไม่รู้ว่ามัน
อุ้ยก้อนเนี้ย
น่าอีทมากน้องแนนไม่เอาหนัง
มาแล้วค่ะวางมาแล้วอุ้ยขอบคุณค่ะแม่ แล้วก็ต้องบีบเลมอนเนดหน่อย
มะนาวดี รออะไรนิสามา
มา อุ้ย อืม อร่อยมากเหมือนลงไปตกด้วยตัวเอง อร่อยมาก มาถึงเมนูที่พี่นัทชอบนะคะมันจะเป็นวิวคาโบนาร่า
With the feet. Yeah.
อืม อร่อยจริงๆเนี่ยอร่อยมากอร่อยแบบสุดๆอันเนี้ยคาโบนาร่าที่ไม่เลี่ยน
เนาะ Thank you ยำบาการีม
ที่สุด เมนูนี้ยกให้เลยวันนี้ โอเค ก็เดินออกจากร้านเรียบร้อยนะคะ อิ่มท้องอิ่มใจเวอร์นะคะกำลังมุ่งหน้ากลับไปที่สนามบิน เตรียมตัวกลับไปบ้านเราแล้ว วิวนี้สวยนะเหมือนอยู่บางแสนพัทยาใดๆ สวยนะ มันเป็นเล่น เดี๋ยวเจอกันที่สนามบินนะคะ และแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเล้าเรียบร้อยนะคะ คือสิวขึ้น ส่งเม็ดติดเลย อยากจะบอกว่าไปคลีนตัวคลีนหน้าทำทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ รอขึ้นเครื่องแล้วค่ะ จะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากๆ ครบทุกรสของจริง ไม่ว่าตั้งแต่ก่อนมาตอนอยู่หรือว่าจะกลับนะคะ คือทุกอย่างแบบสนุกมากๆจริงๆ ถ้าเกิดไม่มีการจัดประกวดนางงามก็คงไม่ได้มาอิสราเอล คือคงไม่อยู่ใน list ความฝันที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่เลย แต่พอมาแล้วก็อยากจะบอกว่าตกหลุมรัก ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมผู้คนอาหารอะไรเงี้ยอย่างวันนี้เนี่ยตะเวนกินอาหารใช่ปะจะบอกว่าต่อให้มันแปลกอะแต่ อย่างน้อยเราเกิดมาเราก็ได้ชิมเราได้ลองกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะต่อให้อยู่ไทยเราคงไม่ได้ไปกินมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะและอย่างเราได้มากินถึงแบบดั้งเดิมของเขาที่เขาทำเลยจริงๆมันคือการเปิดโลกของน้องแนนมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่รู้สึกตาตึงหัวใจสุดๆเลยไงแล้วนะคะใครอยากให้แนนพาเที่ยวอีกอะไรยังไงคะก็ลองคอมเมนต์บอกละกันนะคะทริปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันหน่อยนะคะเดี๋ยวจะพากันไปนะคะ อ๋อแล้วก็ขอพูดตรงนี้ว่าขอขอบคุณทุกๆสปอนเซอร์นะคะที่เข้ากันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนดูนะคะที่ช่วยดูแล้วก็ให้การสนับสนุนน้องแนนนะคะก็ขาดไม่ได้เลยทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าจะเป็นแค่คอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะคือทุกอย่างคือแนนเห็นหมดเลยอะแล้วมันเป็นกำลังใจดีๆที่เราได้ทำออกมาอะไรเงี้ย เอาไงเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องก่อนละกันนะคะไปก่อนแหละบ๊ายบาย